สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะกับเรื่องวิวาห์ไฮโซ วันนี้เป็นเล่ม1ค่ะ แต่ในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 เล่มจบนะคะ เมิ่งถิงไม่ว่าจะเป็นชาติที่แล้วหรือชาตินี้ เขาก็เป็นแค่เพียงเด็กลูกนอกสมรสของตระกูลเมิ่ง เด็กที่ถูกพ่อและแม่ทิ้งไปให้อยู่กับยายที่ไม่ได้อยากมีหลานเลยสักนิด แต่ยายต้องยอมรับและเลี้ยงดูเขา เพราะตระกูลเมิ่งโยนเงินมาให้เธอใช้สำหรับค่าเลี้ยงดู แต่ยายของเมิ่งถิงก็เอาเงินนั้นไปใช้กับการเข้าบ่อนเสียหมด นั่นทำให้เมิ่งถิงกลายเป็นเด็กที่ถูกเลี้ยงแบบกักขังไว้ในบ้าน และไม่มีอะไรกิน จนกลายเป็นเด็กที่ต้องกินทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอด แม้กระทั่งยา เด็กหัวช้าที่มีพัฒนาการช้า จนโดนเพื่อนร่วมโรงเรียนรังแก แต่สิ่งที่ชาติที่สองเปลี่ยนไปจากชาติแรกที่ต้องทำงานหนักพยายามทำตัวเป็นคนฉลาดจนตัวตายไปนั้น ชาตินี้หลังจากที่เมิ่งถิงได้ลืมตาตื่นขึ้นมาเป็นเมิ่งถิงคนเดิม ในชาตินี้เมิ่งถิงได้เรียนรู้ที่จะทำตัวเป็นขยะแบบสมบูรณ์แบบ ไม่ได้ฝืนพัฒนาตัวเองให้เป็นยอดนักปรุงกลิ่นน้ำหอมให้กับตระกูลเมิ่ง จนต้องเหนื่อยตายหลังจากที่ถูกรับกลับเข้าตระกูล ในชาตินี้เมิ่งถิงก็แค่เกิดมาใช้ชีวิต ป้องกันตัวเอง เรียนรู้วิธีการต่อสู้ กินแล้วก็นอน แต่ใครจะไปคิดว่าการที่เขาทำตัวเป็นขยะแบบนี้ เขาจะได้เจอเข้ากับเยี่ยนซุย ลูกชายที่ขึ้นครองตำแหน่งของตระกูลเยี่ยน ลูกชายของคนที่เป็นแม่ที่ต้องการทำให้ชีวิตของลูกตัวเองพัง เลยจับให้ลูกตัวเองนั้นแต่งงานกับเมิ่งถิงทันทีที่รู้ว่าเมิ่งถิงเป็นเด็กที่ไม่มีอะไรดีสักอย่างแถมยังหัวช้าอีก เพราะเธอต้องการให้เมิ่งถิงทำให้ชีวิตของเยี่ยนซุยพังลง เยี่ยนซุยเมื่อรู้ว่าตัวเองจะได้เปลี่ยนคู่หมั้นจากซูเซออี้ เด็กหนุ่มใจแตกที่เอาแต่เที่ยวเล่นไปทั่วเมือง และเพิ่งจะมากลับตัวกลับใจเป็นคนใหม่ได้ไม่นานมานี้ จนแม่เขาไม่ชอบขี้หน้า ก็เพราะว่าซูซืออี้เริ่มเป็นคนดีขึ้นมาเนี่ยแหละ ซูซืออี้เลยถูกเปลี่ยนตัวมาเป็นเมิ่งถิง แต่เยี่ยนซุยก็ไม่ได้ต่อต้าน เพราะตัวเขาเองนั้นก็ไม่ได้มีใจให้กับคู่หมั้นคนเก่าของตัวเองสักนิด ดังนั้นเมื่อถูกเปลี่ยนตัว เขาก็แค่ให้คนไปสืบประวัติของเมิ่งถิงเพื่อรับมือกับคนใหม่ก็เท่านั้นเอง สำหรับด้านเมิ่งถิงนั้น เมื่อรู้ว่าตัวเองจะได้แต่งงานเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนและผลประโยชน์ของตระกูล เมิ่งถิงก็ดีใจอย่างมาก เพราะจากประสบการณ์ชาติที่แล้ว ไม่มีใครสักคนในตระกูลเมิ่งที่ดีกับเขา การแต่งและหนีออกไปจากตระกูลจึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีของเขามากที่สุดในชาตินี้ ว่าที่บ่าวสาวได้เจอกันครั้งแรกในงานเลี้ยง ไม่น่าเชื่อว่าการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่จะต่างมีแต่ความประทับใจต่อกันและกัน เมิ่งถิงนอกจากจะประทับใจที่เยี่ยนซุยสามารถสยบเขาได้ภายในการต่อสู้เพียงแค่ไม่กี่กระบวนท่า ความประทับใจก็เกิดขึ้นสูงมาอีก เมื่อเยี่ยนซุยใจดีเอาของกินให้เขา และไม่ต่อว่าเขาสักนิดที่เขากินอาหารเยอะแยะเต็มไปหมด แถมเมื่อรู้ว่าตอนที่เขาเข้าไปอยู่ในตระกูลเมิ่ง เขาต้องทนอดอาหารอยู่ตั้งหลายวัน เยี่ยนซุยก็สัญญาที่จะส่งอาหารให้เขาครบ3มื้อในทุกวันอีก ตรงนี้เราขอออกตัวแทนตระกูลเมิ่งก่อนนะคะ ว่าตระกูลเมิ่งเนี่ยไม่ได้ตั้งใจให้เมิ่งถิงเนี่ยอดอาหาร แต่เพราะว่าเมิ่งถิงไม่ได้รับการบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องการกิน แถมยังฝังใจจากชาติที่แล้ว เลยคิดว่าตัวเองโดนรังแก เพราะเรื่องกินคือเรื่องที่ฝังใจ ดังนั้นเพียงแค่เยี่ยนซุยไม่ต้องให้เขาทนอดอาหาร เมิ่งถิงก็พร้อมที่จะเทิดทูนเยี่ยนซุย พร้อมยังตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่มีทางทำให้เยี่ยนซุยต้องลำบากใจ สำหรับเยี่ยนซุยที่แน่ใจจากการตามสืบในอดีตดูว่าเมิ่งถิงไม่มีเรื่องอะไรที่ปิดบัง เมิ่งถิงเป็นคนอย่างที่เขาเห็นจริงๆ ความใส่ซื่อ ความจริงใจที่คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น แน่นอนก็เพราะว่าเมิ่งถิงของเราเนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะคิดช้า จะให้คอยมาประดิษฐ์ประโยคเนี่ยก็คงจะไม่ทันการ ความใส่ซื่อนี้ก็เข้าเล่นงานใจของเยี่ยนซุยอย่างจัง ยิ่งได้รู้ถึงความลำบากในอดีตของเมิ่งถิง การต่อสู้เอาชีวิตรอด เยี่ยนซุยก็เริ่มรู้สึกถึงความเอ็นดู และเริ่มรู้สึกขอบคุณที่แม่เขาพลาดไม่เคยสืบประวัติเหล่านี้ หลังจากที่ทั้งสองเจอกันได้เพียง1อาทิตย์ เยี่ยนซุยก็ทำเรื่องที่ทุกคนต่างตื่นตะลึง ไม่ว่าจะเป็นการใช้สายตาอ่อนโยนในการสื่อสารกับเมิ่งถิง ทั้งที่พอเป็นคนอื่น เขาก็มักจะใช้สายตาที่เย็นชาอย่างกับน้ำแข็ง ทิ่มแทงในการสื่อสาร ไหนจะการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของและมีอาการหึงหวง ไหนจะเรื่องการที่รีบรับเมิ่งถิงเข้ามาอยู่ในตระกูลเยี่ยน ทั้งที่ทั้งสองยังไม่ได้แต่งงานกัน ไหนเยี่ยนซุยจะเป็นคนที่กระตือรือร้นเรื่องการจดทะเบียนสมรสและเรื่องงานแต่งด้วยตัวเอง ทั้งที่ตอนที่เป็นซูซืออี้ เยี่ยนซุยไม่ลงมือทำหรือใส่ใจอะไรขนาดนี้ เพราะใครต่อใครก็ต่างดูถูกที่เมิ่งถิงเป็นเด็กสมองช้า ทุกคนจึงไม่เคยระวังตัวเวลาต้องเข้าใกล้ แถมในบางครั้งยังมีพูดจาไม่ให้เกียรติเมิ่งถิงอีกด้วย ดังนั้นเวลาทุกคนโดนเมิ่งถิงตอบกลับด้วยความใส่ซื่อและความบริสุทธิ์ใจ จึงพากันหน้าม้านไปตามกัน ไม่ว่าจะเป็นซูซืออี้ที่พยายามเข้ามาบอกว่าตัวเองคือคู่หมั้นคนก่อนของเยี่ยนซุย และพร้อมที่จะเอาเยี่ยนซุยคืน เมิ่งถิงที่พูดทุกอย่างตามที่สมองคิด และหวังเพียงปกป้องไม่ให้เยี่ยนซุยโดนพรากจากไป ก็ตอบกลับจนซูซืออี้ได้แต่ฮึดฮัดและจากไป หรือไม่ว่าจะเป็นแม่ของเยี่ยนซุยเองที่พยายามเข้ามาหาเรื่องเขาถึงบ้าน เมิ่งถิงก็ลงมือจัดการคนของแม่เยี่ยนซุย จนลงไปนอนหมอบอยู่กับพื้น แถมยังพูดตอบกลับจนเธอทำได้แค่กระแทกเท้าออกไปจากบ้านของเยี่ยนซุย ทำอะไรเมิ่งถิงไม่ได้สักนิด เมื่อใกล้งานแต่งเข้ามา เยี่ยนซุยก็พาเมิ่งถิงไปให้รู้จักกับบรรดาเพื่อนๆของตนเองจนครบ เพื่อนๆ หลังจากได้เห็นถึงความน่ารักความใส่ซื่อและจริงใจของเมิ่งถิง ก็ต่างพากันยอมรับเจ้าสาวของเพื่อนคนนี้ แม้เจ้าสาวของเพื่อนคนนี้จะเป็นเพียงแค่ลูกนอกสมรสของตระกูลเมิ่งก็ตาม เมิ่งถิงเมื่อรู้ว่าเยี่ยนซุยดีกับตนเอง เขาก็เลยพยายามจะเป็นที่พึ่งให้กับเยี่ยนซุยบ้าง แต่เพราะว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก เนื่องจากชาตินี้ไม่เคยคิดที่จะพัฒนาตนเองให้เป็นคนที่ฉลาดหรือดีขึ้น เมิ่งถิงจึงได้แต่คอยให้กำลังใจเวลาเยี่ยนซุยเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นการกอดให้กำลังใจ การจูบตอนเช้าและก่อนเข้านอน รวมไปถึงการปลอบใจเล็กๆ เวลาที่เยี่ยนซุยเจอเรื่องลำบาก อย่างเช่น เรื่องของ เยี่ยนว่านเจีย น้องสาวของพ่อเยี่ยนซุยที่หายสาบสูญไป กลับมาตระกูลเยี่ยนอีกครั้ง หลังจากที่ทิ้งเจินหานลูกของตนเองไว้ เธอกลับมาในครั้งนี้ เธอมาพร้อมกับข่าวอันน่าตกใจว่า พ่อของเยี่ยนซุยอาจจะยังไม่ตายอย่างที่ใครต่อใครคิด และแล้วงานที่ทั้งเยี่ยนซุยและเมิ่งถิง ต่างรอคอยก็มาถึง ในวันจัดงานแต่งทุกคนก็พากันมาแสดงความยินดี โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าในงานวันนี้จะเกิดเรื่องราวไม่คาดคิดขึ้น อันนี้ก็จะจบเล่ม1นะคะ เล่มแรกเนี่ยสำหรับเราเราว่ามันเป็นเหมือน Slice of Life อะค่ะ เล่าเรื่องชีวิตประจำวันของคนทั้งสองว่ามาเจอกันได้ยังไง แล้วทำไมเยี่ยนซุยถึงได้ตกหลุมรักเมิ่งถิงเพียงแค่ 7 วันที่เจอหน้ากันเท่านั้น เขาถูกใจกันตรงไหน ก็คงต้องลุ้นเรื่องราวว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร ยังไงแล้วก็ฝากติดตามเรื่องวิวาห์ไฮโซกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปก่อนนะคะ บาย